เกิดเรื่องแย่แล้ว คุณฟรีโต๊ดเกิดเรื่องอะไรครับ ตอนนี้ กลุ่มไอ้พวกทหารรัสเซียพวกนั้นมันกำลังจะมาฆ่าฉันน่ะ เพราะตอนที่ฉันไม่เพราะตาที่แล้วฉันตาย เอ้ยฉันแพ้สิ เพราะตาที่แล้วมันไม่ปืนใหญ่อะนะ แต่ว่ารอบนี้รอบเมื่อกี้ฉันคงไม่มีอะนะ แต่รอบนี้ฉันต้องมี ฉันอยากจะให้นายมาช่วยสร้าง หน่อย และเองมันบ้าอะไรเนี่ยขอโทษฟรีโต๊ด เขาพูดนะ ปัญญาอ่อน เฮ้ย อะไรนะ ขอโทษทีพอดี โอเคนั้นนายต้องมาสร้างกับฉัน นายรีบเตรียมเหล็กมาเลยนะ ตอนนี้ทหารรัสเซียกำลังจะมาที่นี่นะ เราคือทหารที่ไม่มีปืนใหญ่ เป็นประเทศเดียวที่ไม่มีปืนใหญ่ คือประเทศไทยอย่างพวกเรา โอเคด้านจังหวะนี้ไอ้พวกนั้นมันกำลังจะมาแล้วนะ แต่ฉันไปเตรียมให้ ขอเวลาว่าแป๊บ ข้ามือ ไปอย่างรวดเร็วนั่นแหละ โอเค เอามาให้แล้ว ทำไมแกอยู่ไกลจังเลยเนี่ย ผมจะโยนแบบแฟนตาสติก นี่แหละ ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษทีนี่คอคุณ แค่เป็นอมตะลืมไป <laughs> โอเค เราเคยสอนทำปืนใหญ่ไปแล้วในช่องนนเงินกี้ ฉันจะไม่สอนใครแล้ว โอเค แต่รอบนี้ถ้านายแพ้ฉันก็ไปช่วยนะแล้วนะ เพราะตูไม่ได้เป็นทหารไง แต่แกเคยสมัครเป็นทหารนะ แต่ฉันลาออกแล้ว มีปัญหาเปล่า โอเค ปืนใหญ่ก็จะเหมือนในหมอนั่นไป ไอเวรแล้วไปทำให้มันแบบ โซแซด ขอโทษทีนะ ฉันอาจจะโง่ไปนิดนึงอะนะ เฮ้ย ไอ หมวกทานอสมาจากไหนวะเนี่ย ไม่เป็นไรฉันจะใช้ โอ้ยแม่งเอ้ย เอ๊ะเป็นบ้าอะไรเองอย่าพูดคำไม่ดีซิตบปากขอโทษครับ โอเค ประกาศประสั่งค่ะ โอเคเสร็จแล้ว ฉันมีหมวกทานอสด้วยว้าวมันเป็นอะไรที่สุดยอดใช่ไหมล่ะ เอ้เพื่อนนะเก่งเรื่องหมวกทานอส แล้วฉันก็มีถุงมือกาเลตด้วยนะ โอเค แกคิดจะหนีเหรอแกจำฉันได้ไหม จำได้สิ เฮ้ยถุงมืออะไรวะเนี่ยมันไม่เกี่ยวโจรถุงมือแม่มันเอ้ยมันใส่ได้มันใส่ได้ทุกคนมันใส่ได้ อะไรแล้ว มันคือถุงมืออะไรวะนี่นายา มาเชีย ทานอสเนี่ย ถุงมือดีนี่หว่าหนุ่ม เอ้ยก็จะฉันจะเอาใส่ไว้ต่อยแกต่างหากไม่ได้เอาใส่ไว้หา Infinity Stone ปัญญาอ่อนไรนั่นหรอก <laughs> ฉันเป็นทหารฉันไม่ต้องใช้ของเทคโนโลยีแค่ใช้ไอ้มัดอันนี้ อ้าว ช่วยด้วย ไอ้พวก ไอ้เปรตหัวโดนี่ โหลได้ยินฉันหรือเปล่า ได้ยินฉันหรือเปล่าฮัลโหลว1ว2ได้ยินเปล่า แกคิดจะโทรหาใคร รอบที่แล้วแกเกือบสยบฉันได้เพราะแกเผารถถังฉัน แกคิดอยากจะมาลองกับฉันนักเหรอ ก็เป็นไปได้นะ ฉันจะฉีกเนื้อแกเป็นชิ้นๆ แม่เอาถุงมือธานอสทำเป็นของเล่นแม่มัน เฮ้ย ทำไมมานี่มันจะเก่งกว่านี้ ขอไม่เอานะ มาแลกแล้วกันโอ้ยเรียกวอหนึ่งเรียกวอสองแกมาแล้วใช่ไหมเนี่ยมาแล้ว ฉันขอยืมแขนหน่อยได้ไหมอะไรนะ เอาเถอะนะถึงแม้แขนแกขาดแล้วเนี่ยฉันจะยืมเป็นระเบิดสักหน่อยเพราะว่าที่บ้านฉันไม่ค่อยมี ก็เหล็กไงก็มีเหล็ก แต่ภาคนี้ไม่มีแตงโมแมนเหรอ มี ไหน ฉันโผล่มา มีตั้งแต่เริ่ม มาแล้วโอเคมีปัญหาอะไร นายต้อง ไปช่วยฉันโอเคออกไปจากระเบิดก่อนไหม เฮ้ยออกไป เมื่อกี้แกทำอะไรกับหัวหน้าฉัน ช่างแม่ม ไปตายซะไอเวท ยังไม่รู้อย่าคุยเฮียเฮียเฮีย แล้วแกจะเอาแขนฉันเป็นปืนทำไมเนี่ย คุณทำอะไรผมอะไม่นะคุณทำอะไรผมอะ ฉันจะทำการ จัดฉันจะทำให้มันดู เฮ้ยเข้าไป ผมเจ็บนะครับ แกทำอะไรฉัน เป็นปืนไง เผาแบบ ลักกี้กูจิ อยู่ในความร้อน เฮ้ยแกยังไม่ตายอีกเหรอฉันไปรักษาตัวมาไม่ถึง1 ชั่วโมงพอได้ฉันจ่ายเงินไป50,000 บาท ฉันสามารถรักษาตัวได้อย่างรวดเร็ว แล้วแกฆ่าลูกน้องฉันเหรอ บังอาจนัก โหแม่เอาซะลูกน้องกลายเป็นมะม่วงสุกเลย จะได้เก็บศพก่อน ส่วนแกเป็นลายต่อไป อะไรวะ นายจะเอากับฉันไหมล่ะ ทำไมแกมี2เวอร์ชั่นวะในดาบ ฉันมี2เวอร์ชั่น อย่าไปเฉลยดิ ก็ได้ โอเคแล้วดาบเล่มนี้ฉันเอามาจากธานอสเหมือนเดิมนี่ Easter egg อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย อ้าแขน มันใหญ่ๆได้เอามาดิ มีแกเอามา อย่าทำเป็น Easter egg ดิ เอ้ยผู้กำกับ เอาออกดิ ติดลิขสิทธิ์ แกคิดเหรอว่าแกจะฆ่าฉันตายเนี่ยเปรต ใครเปรต แกนั่น แกต้องตาย พวกแกบังอาจเข้ามาฆ่าเพื่อน ลูกน้องฉัน โอ้โหพูดซะดีเลยนะ รักมากใช่ไหมลูกน้องเนี่ยเดี๋ยวฉันจะให้แกไปอยู่กับลูกน้องแกบนสวรรค์โอ้ไม่ แต่ก่อนแรกฉันขอปรับไอ้ตรงนี้ก่อนแป๊บนึงนะ แค่นี้ อะไรกิคุจิอะไร เป็นเบาหวานไม่แหละเวนใครเวน ฉันบอกไว้เลยว่าแกไม่มีทางสู้ฉันไล่หรอก เอาแขนฉันไปกิน ขาขาด หัวหน้าครับเป็นไรไหมไม่เป็นไรพวกลูกน้องโง่ๆไม่มาช่วยโอเคครับเดี๋ยวผมช่วย แล้วเลยพวกเรารีบลากหัวหน้ากลับ ไม่ต้องมาช่วยฉัน ฉัน แกคงไม่ ฉันตายนานละ เรารีบชุบฟรีโต๊ดแล้ว โอเคได้ โอ้ยน่าคือชีวิตจิตใจของทุกคนนะฮะ และอย่าไปหลงเชื่อกับสิ่งที่ทุกท่านเห็นว่ามันคือโฆษณากากๆนะฮะ แต่ว่ามันก็จะพาทุกคนชวนหลอนเหมือนเดิม ไอ้ยาทุเรศ เฮ้ย ขาฉันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ มันติดปลั๊กแบบนี้ มันกลายเป็นท่ากังฟูไปแล้วเนี่ย มันก็ต้อง กายภาพกันหน่อยแล้วแหละ 1 2 3นี่1 2 3โอเคได้แล้ว เอ้ย โอเคเรากายภาพให้ฟรีโต๊ดแล้วทีนี้ขาของเขาก็ ไม่ต้องย่อแล้ว สายย่อไงเฮ้ย มาชกกันไหมล่ะเอาปืนมาไหมล่ะเอามาเลยเอามาเอามา ฉันไม่ปืนนะไฟ เอาปะล่ะหมัดสู้ปืนอ่ะ ได้ ได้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  ถ้าฉันมีปืน UMP นะฉันจะฆ่าแกทิ้งไอ้เปรต เฮ้ยอ้าเฮ้ยจ้า ยิงหัวใจด้วย เอ้ยขาฉันจะบิดแต่ฉันขาพลิกหรืออยากเข้ามานะ จีบ้าอ้าวเฮ้ย แกยิงผิดคนละเฮ้ย ฉากต่อสู้แม่งมันมากเลยเนาะ เห็นแล้วเจ็บปวดแทนเลยว่ะ ขาฉันเป็นตะคริว แก โอ้ย แกทำฉันแขนขาดส่วนแกก็ต้องขาขาดไอ้ เปรตส้มเอ้ย จะเตรียมรถถังลูกน้องเตรียมรถถังรถถังหมดแล้วครับรถถัง PZ3 ไม่มีแล้วครับ กวนตีน มันไม่มีจริงๆ โอ้ยใครมันชักปืนฉันเองแหละ โอ้ย คุณฟรีโต๊ดครับ เขายังไม่ อ้าวเพื่อน โอ้ฉันโดนกระสุน เป็นไรไหมเป็นไรไหมไม่เป็นไร คุณฟีโต้ครับเป็นไรไหม ไม่เป็นไร อ่ะ เออ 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 ขาแค่มันแข็งเฉยๆอ่ะ โอ้ my god เป็นไรไหมครับไม่เป็นไร ไม่เป็นไรแน่นะ ไม่เป็นไร โอเคมีแต่คนบาดเจ็บนะเนี่ย เพื่อน เราไม่ไหวแล้ว เพื่อนจะตายแล้วเพื่อนจะอย่าเพิ่งไป ไป เราเป็นอมตะ เพื่อนจะตายโอเคเราจะใช้สูตรโกง เฮ้ยย่าอ้า อ้าอ้อเจ็บ อ้าวหัวขาดตายอยู่ ช่วงนี้ฉันเจ็บหนักขอโทษที โอ้ย อ้าวคุณฟีโต้คุณอย่าเพิ่งตายสิแต่คุณบอกไม่เป็นไรไง ใช่ฉันบอกแล้วแต่มันก็ สาหัส คุณฟีโต้จะเพิ่งตายแต่ว่าชีวิตมันก็ต้องตายอะถ้ามนุษย์เรามันตายไม่ได้อะ แต่ถ้าโลกแตกมันไม่มีอะไรผิดปกติหรอก มันมีไหมมนุษย์แต่ฆ่าไม่ตายมันไม่มีหรอก ฉันไปละ ฉันเกิดใหม่ไม่ได้หรอก เฮ้ยเรารีบพาเขาไปรักษาฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับโรงพยาบาล ได้ยินหรือเปล่าใช่ครับ มารับคุณฟีโต๊ด บาดเจ็บหนัก อาการสาหัสขาขาด เท้าขาดแขนขาด ขาล็อกแข็งเป็นพิษ อะไรครับ โอเคได้เลยครับได้เลยครับแล้วเราจะไปช่วยนะครับ ครับผมครับ อ่ะคุณพี่ต๊ด ต้องรอให้พยาบาลมารับ